คอน เน็กไท ก็ได้
อ่าได้ใช่ดึงได้ค่ะได้ เรียบร้อย
Like this.
สวัสดีค่ะ ปันปันค่ะ ทำคอนเทนต์เกี่ยวกับการรักโลก ให้คนตื่นรู้เรื่องการรักโลกค่ะ โดยเริ่มจากตัวเองนำไปสู่การผลักดันระดับประเทศค่ะ เพราะมันเริ่มจากแม่หนูค่ะ แม่หนูขายอาหารในโรงเรียน
สวัสดีค่ะ วันนี้พวกพี่ก็จะมาให้ความรู้น้องๆ เกี่ยวกับสิ่งแวดล้อม ไม่ว่าจะเป็นการรีไซเคิลหรือว่าการบำบัดน้ำเสีย น้องๆ รู้จักการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมกันไหมคะ การอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมเนี่ยก็คือการใช้ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมอย่างฉลาด พอดี แล้วก็ไม่ฟุ่มเฟือยค่ะ เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุด และทำให้ธรรมชาติเนี่ยอยู่กับเราไปได้นานๆค่ะ ซึ่งการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมเนี่ยก็ไม่ใช่เรื่องไกลตัวเลยนะคะน้องๆ เราเนี่ยสามารถเริ่มทำได้ง่าย ๆที่บ้านหรือที่โรงเรียนค่ะ
แม่ทำไมร้านเราใช้โฟมเยอะจัง
ก็ลูกค้ามาซื้อกลับบ้านราคาดีแถมไม่เปื้อนอีกด้วย
แต่หนูไปอ่านเจอมาว่าโฟมไม่สลายยาก แล้วเวลาใส่ของร้อนหนูแอบกังวลว่ามันจะละลาย
แล้วจะให้แม่ทำยังไงล่ะ ถ้าเปลี่ยนต้นทุนก็สูงขึ้น เดี๋ยวลูกค้าก็บ่นอีก
งั้นแม่ลองทำอย่างนี้ดูไหม ถ้าเขาเอากล่องมาเอง หนูลดให้5 บาท แล้วหนูจะทำป้ายไว้เลย
อ่ะ เอางั้นก็ได้ แต่ถ้าไม่ work หนูต้องช่วยแม่ล้างจานนะ
ให้รู้ไปเลยว่าเราเอาจริง
เอาอันนี้ เอาอันนี้
วันนั้นหนูรู้เลยค่ะว่า ถ้าเราช่วยให้แม่เปลี่ยนได้ พฤติกรรมของคนมันก็เปลี่ยนได้จริง ๆ ค่ะ และโซเชียลก็ช่วยส่งต่อความคิดของเราได้เร็วมากเลยค่ะ อ๋อสำหรับหนูเหรอคะ ทุกคนในเมืองนี้สิคะ ค่า CO2 พุ่งสูงปี๊ดเพราะวางผังเมืองไม่ดี มันจะใช้หลัก Circular City จัดการขยะให้เป็นพลังงานไฟฟ้า แทนการฝังกลบนะ โอเค ค่าความสุขประชากรเพิ่มขึ้นอย่างเร็ว อย่างเลิศ ปันปันทำแอป Trash Hunter ค่ะ ใช้ AI จัดจำประเภทพลาสติก แค่สแกนปุ๊บ มันก็จะบอกทันทีว่านี่คือ PET HDPE หรือ PVC พร้อมคำนวณคาร์บอนเครดิต ที่เราช่วยโลกไว้ได้ ใครเก็บเยอะก็ได้แต้มไปแลกส่วนลดคาเฟ่ค่ะ ร้านนี้ปันรีวิวให้ฟรี เพราะเขาใช้ระบบ Refill Station ลดการใช้ขยะพลาสติกแบบ Single Use ได้ถึง 90%ต่อปี เพราะหนูอยากให้ร้านดีๆได้การมองเห็นแบบไม่ต้องซื้อโฆษณาค่ะ ทุกคนจำคลิป 7 วันศูนย์ขยะได้ไหมคะ คลิปนั้นคนดู 10 ล้าน เพราะปันพิสูจน์ให้เห็นว่าถ้าเราเข้าใจเรื่อง Life Cycle Assessment หรือวงจรชีวิตผลิตภัณฑ์ เราจะรู้เลยว่าไม่จำเป็นต้องสร้างขยะเพิ่มเลยสักชิ้นเดียว ยอดวิว 10 ล้าน เพราะคนรู้สึกว่าทำตามได้จริง และไม่ได้ยากเกินไปค่ะ และหนูก็จัดวันซ่อมของแบบ Repair Day ในโรงเรียนด้วยค่ะ ของพังไม่ต้องทิ้ง ซ่อมได้ ลดขยะได้อีกเยอะ พี่รู้จัก Green Job ไหมคะ
งานสีเขียวเหรอ
ใช่ค่ะ Green Job คืองานที่ช่วยโลกโดยตรง ไม่ว่าจะเป็นงานที่ลดขยะ ลดมลพิษ ใช้ทรัพยากรให้คุ้มค่า ทำให้คนและชุมชนเปลี่ยนพฤติกรรมอย่างยั่งยืน และหนูก็เชื่อว่าอินฟลูสายสิ่งแวดล้อมก็เป็น Green Job ได้เหมือนกัน เพราะหนูไม่ได้แค่พูด หนูออกแบบเกม ออกแบบแคมเปญทำเครื่องมือ ทำระบบให้คนทำตามได้จริง หนูไม่ได้แค่อยากเป็นอินฟลูเอนเซอร์ที่คนตามเยอะๆ แต่หนูยังเป็นส่วนหนึ่งของ Green Workforce ที่ทำให้คำว่ายั่งยืนไม่ใช่คำสวยหรู แต่มันคือวิถีชีวิตและอาชีพของเราจริงๆค่ะ